นิน
อ๋อ
เพิ่นลูกซื้อมาตัวใหญ่แต่ได้ลูกเอ้ยจำนี่แหละสองตัวสอง้แสนปลายพวนมาจากกรุงเทพมาแล้วออ้กมาชง
โอ โอ เพิ่นมาเพิ่นสิไปแล้วบ่หรือว่ายัง
เอามาอื่นมาฮื้อที่เพิ่นก็ไปแล้วยัน้เพิ่นเอายันเฒ่าแก่เอางานเก่าก่อน้
โอ เพราะว่า โอ ยันเฒ่าแก่เพิ่นเอาคนใหม่เนาะเพิ่นก็รอเฮาอยู
โดยโดย่เอาน้องมานางเอาไปบุ
เพิ่นก็ ก็รอทางแม่ตู้ก็หาขึ้นมาแต่ดำนาบ่นี่
เออเขาเขาบ่ดำนาผงแม่กับพ่อแล้วก็ลงไปชัก
อ๋อชักลมเมา
ชักลุงเอาบัดนี้
อ๋อแล้วแล้วบ่แม่ตู้
แล้วแล้ว
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบัว เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะทางบ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางแม่จรนี่แหละช่วงค่ำๆเนาะวันนี้ก็ได้มาอัปเดตเพิ่นคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยเนาะทางบ่าวจ่อยก็ได้พี่น้องเนาะกาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางแม่จรเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวจ่อยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องไปดีกว่าพี่น้องเนาะก็บ่ชักช้าเสียเวลาย่านว่าพ่อแม่พี่น้องรอนานรอโดนพี่น้องเอ้ยเนาะทาง เอฟ ซี ก็ได้เนาะอ่ะไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเบาเนาะ
มาค่ำมื้อนี้มาแต่วัดเนาะ
โดยมาแต่วัดเนาะ
มาแต่วัดพี่น้องเนาะ
โดยสบาย
สบายดี
โอ้ดังไผเฮ็ดกินหยังนี่เนาะ
ก็ว่าสิปิ้งซี้นแล้วก็ต้มมี
โอ้
โอ้ปิงซิน
ขออนุญาตหน่อยเด้อ
ลงมือดำแน่
เออขออนุญาต
โดย
อืมสิต้มมีกิน
โดยต้มมีแล้วก็ปิ้งซี้นถ้าพอเพิ่
อืม
เนาะ
นซื้อซี้นงัว
โอ
เพิ่น้เอาซี้นมาเจ้าขายให้นะ
โอ
อ๋อเพิ่นมาเจ้าขายให้ก็เลยชื่อช่วยเพิ่น
้
โดย
ชิ้นหยังชิ้นงัว
โดยซี้นงัวเผา
อ๋อ
ป่า
เป็นตาแซ่บแท้
ว่าเป็นแต่แซ่บแท้เบาลิ
มาอยู่กินนำกันบ่
เฮ้ย
อยากอยากกินอยู่เนาะ
แม่นจุไม้
อืม
รอท่าแป๊บรอท่าแป๊บน้องเฮ็ดกินอยู่
ถ่ายคลิป จุไม้ถ่ายคลิปแล้วก็สิ
อื
นั่นเด้อ
ม
ครับน้องดังไฟมึงในหูไฟลุกแห้งเลย
โอ้ไฟลุกโพดมันต้องเป็นถ่านได้มันยังปิ้งเป็นเนาะ
อืม
โดยทานนี้อยู่ไอ้
อ๋อ
อืม
โอเคขอบใจล่ะเดี๋ยวดังไฟรถเด้อน้องล่ะ
โดยโดย
เฮ้ยโอ้ไปหาทางยายเพิ่นกันพี่น้องเลยเนาะในได้ได้ยายเพิ่นคือเห็นถือติบข้าวติบน้ำพี่น้องเลย
ยาย
โดย
โอ
สบายดีเด้อยาย้
สบายดียาย
ว่าที่หนึ่งอยู่พี่แต่ว่าข่าวหนึ่งเอง
บ่อันอันที่กินเลยกินกินไว้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายสัมภาษณ์ยายก่อน
อื่นก็ได้อัน
นี่
เออ
ขอภาษาสามสิบนี่
ของยายเพิ่นจะ เป็นเพิ่นเนี่ยได้เจ้าเด้อ
ก็
ขอพอปลาใหม่เด้อลูก
เลย
นี่จะไปสัมภาษณ์ยายสักน้อยหนึ่ง ยายมานั่งสัมภาษณ์นี่น้อยหนึ่ง อืมโอ้
โดยเขาปกเพิ่นลูกมันพงเพิ่นก็ปกเพิ่นก็ปกที่เขาห่อนหัวมือเขา
โอ้ชุดประจำชาติบ่ยายนี่
โดย
พี่พี่ยายมาพี่ไปพุ่นไปพุ่น นี่แหละชุดประจำชาติของยาย อืมเหยียบรถ มันบอกอันนั้นดอก ตัวยายกับอะไรอันนั้นปานนั้นเนาะพี่น้อง
แม่ก็มันก็เชื่อ
เฮากับบ่ได้ติดเฮาไม้พี่น้องเลย
อ่าโอเคสบายดีเด้อ
สิติด
สบายดีลูก
โดยสบายดี ติดไม้ยายกันจังหวะหนึ่ง
งานให้บ่
ปลาลูกหลานเช้านี่กะ
อ๋อ
หมกปลา
โอ้
กะเว้นนี่กะแกงหน่อไม้
อ่า อืม
อาหารแกงมาไม่ก็คักด้วย
โดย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 
มาบ่อย
มีแต่แน่แซ่บๆไป
กะจำนั่นแหละลูกเอ้ยเฮาบ้าน
แม่นบ้านเฮา
บ้านนอกบ้านนาเออ
อืม ได้กินแซ่บนี้ก็แซ่บแล้ว
กับ โดย ก็ว่าลูกแม่ได้กินกับเพิ่นก็ได้กินน้ำลูกเอ้ย
โน
ความใจดี
แม่น
โดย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 
จะดีความมานะพี่น้องเอ้ยเนาะทางยายกินปิ้งปลา
โดย
ตอนแรกคือกินปลาอีกพ่อยาย
ตอนแรกก็จะกินปลาอีกกับเพิ่นนั่งกับป้ลาสั่งให้ลูกสาวชื่อมาแต่เชโนลูกก็ชื่อปลาทูเด้อเด้อจากโล
โอ โอ้ โดย ปลาทูเนาะ
โดย
ชื่อมาหนึ่งมาหนึ่งหรือมาเห็ดเนี่ยไหน
โดยว่าคืนนี้นะปลานิน
อ๋อ
เพิ่นลูกซื้อมาตัวใหญ่แต่ได้ลูกเอ้ยซ้ำนี่แล้วสองตัวสอง้แสนปลายพวนมาจากกรุงเทพมาแล้วออ้กมาส่ง
โอ โอ เพิ่นมาเพิ่นสิไปแล้วบ่หรือว่ายัง
เอามาอื่นมาฮื้อที่เพิ่นก็ไปแล้วยัน้เพิ่นเอายันเฒ่าแก่เอางานเก่าก่อน้
โอ เพราะว่า โอ ยันเฒ่าแก่เพิ่นเอาคนใหม่เนาะเพิ่นก็รอเฮาอยู
โดยโดย่ เอาน้องมานางเอาไปบุ
เพิ่นก็ ก็รอทั้งแม่ตู้ก็หาขึ้นมาแต่ดำนาบ่นี่
เออเขาเขาบ่ดำนาผงแม่ก็พ่อแล้วก็ลงไปชัก
อ๋อชักลมเมา
ชักลุงเอาบัดนี้
อ๋อแล้วแล้วบ่แม่ตู้
แล้วแล้ว
โอ
มื้อนี้ดำให้หนึ่งแล้วก็ยา
้ อ๋อพอได้ว่ามื้อละให้พอให้มัน
โดย
แบบว่า หายไปเรื่อยๆทีละให้เนาะ
บ่คันคันมีน้ำนั่นลูกเอ้ยสี่ห้ามื้อแล้วยังนาสิไปให้
โอ
ยัง้นาสิบห้าให้มันบ่ใหญ่ลูกเอ้ยโดย
ยังนาสิมาให้ให้น้อยๆเนาะกระปอกกระแป๊กนี่เนาะอืม
สามนี้สามนี้เออสามนี้สามนี้ ขาวดำก็
พอดีดำมวน
สิบ่หึงดอกบ่นะ
แม่นคันว่ามีน้ำนี่ก็ประมาณสามมื้อสี่มื้อเนาะเพราะว่ามื้อละสองสามให้นี่ก็หมดแล้ว
โดย เออ เอออันนี้นะเอากู นะเดียวก็บ่แล้วเจ้าพ่อกับแม่ลงไปซักซักลุงแล้วก็กันพังหัวมือ
แม่น โดยแม่นแม่นแม่น
ซักลุงพังหัวมือเขานะโอ้ยเขาว่าห้องค้อนหัวมือกับบ่ตีเขาลูกเอ้ย
อืม แม่นแม่น
เออ
คือแม่ตู้นี่ก็อายุหลายแล้วก็ยังสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยก็ยังเฮ็ดแบบ
โดย โดยโดยเฮ็ด
ทำอะไรอยาก
โดยชีวิตก็
อยากได้เนาะพี่น้องแม่น
ก็เฮายากลูกเอ้ยแม่นอยู่เออก็
แม่นเฮาอยากแม่นโดย
อีกหนึ่งก็เฮ็ดช่วยกันกับลูก
โดยโดยโดย
ลูกเฮ็ดกับลูกเมื่อยเฮาเฮ็ดกับเฮาเมื่อยลูก
มัน แม่น
โดย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยก็แล้วเนาะแม่ตู้เนาะเดี๋ยวมันก็แล้วมันเอง
ช่วยกันคนละไม้ละมือเออ ผู้หน้าผู้ซองก็เฮ็ด
แม่น
เฮ็ดได้ซะ
แม่นแม่นแม่นดีกว่าแบบ
ดีกว่านั่งอยู่
แม่น
โดย
คือแม่ตู้ก็ยังมีเหือมีแฮงอยู่ก็เฮ็ดช่อยลูกเนาะเฮ็ดอะไรก็
โดย พอเฮ็ดอยู่ได้ลูกพอเฮ็ดเวียกงานน่ะพอเฮ็ดว่า
อ๋อพอเฮ็ด ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาแฮงเมื่อยเนาะแฮงเมื่อยกว่าอยู่
สิเมื่อยสิเมื่อย อะโกย โดย
แม่น
อืม
ลูกเต้าบ่ให้เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาก็
ลูกเต้าว่าเฮ็ดนะ
เฮาก็อยากเฮ็ดซอยเนาะแม่นแม
แม่อยากเฮ็ดนี่แม่อยากเฮ็ดซอย่เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็มัน
น ก็พอมีแฮงเนาะแม่ตู้เนาะ
มันแล้วไปก็ยับไปลูกเอ้ยเวียกงานเฮาก็ได้นะ
โดย อื มโดยโดย
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดก็
บ่ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
บ่แล้วคือว่าแม่น
คือว่าแล้วก็ลูกยากช้ากับแม่ก็ลงลกทา
แม่น แม่น
ลูกมีเวียกแล้วเวียกแล้วงานก็ลูกลงไปเฮ็ดนำแม่บ่ได้เคยจมว่าเออมึงบ่เฮ็ดเวียกมึงบ่เฮ็ดงานบ่บ่เว้าไผเลย
โดยคนละเล็กคนละน้อยจ้ะ โดย
เออ
อันนี้กับ เอฟ ซี เพิ่นย่องว่าครอบครัวของแม่นี่มีน้ำใจ
สาธุลูกเอ้ย
แม่นเถอะ น้ำใจเพื่อแผ่คือว่าอะไรแนวใดก็โอ้ทางแม่ตู้นี่ดูมันขยันเพิ่นก็ว่าโอ
โดย โดย โดย้
เป็นแบบ ลูกเต้านี่เพิ่นบ่เคยแบบอย่างชั้นอย่างซี่อะนะ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ยแม่น
บ่เคยจมบ่เคยเว้าลูกไผเฮ็ดก็เฮ็ดไผบ่เฮ็ดแล้วก็อย่าลูกเอ้ยเออก็ลูกบ่อยากก็ลูกบ่เฮ็ด
อื ม แม่น
เออ
คือแม่ตู้นี่โอ้ดีดีดีแม่ตู้
ก็คิดว่าเออ
เอฟ ซี เพิ่นย่องแม่ตู้โอ้ย
โดยสาธุเลย
สุดยอดได้แม่ตู้เอ้ย ดีใจแม่ตู้นี่เป็นคนที่ว่า
ดีใจนำ
นี่แหละคือว่าจิตใจดีแล้วก็ใจบอกใจบุญนะนะคือว่านะคือเพิ่นเว้าอะนะอืมเอื้อแผ่
โดยโดย โดย โดยโดย
ลูกหลาน หลายคนเพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนใหญ่
เออ เออ โดย
คือซุมเฮามาวันนี้เราก็คือว่าเป็นลูกเป็นหลานเรา
อืมกับลูกกับหลานคือคนหนึ่งนั่นแหละ
เอ อสาธุ ก็ลูกมาแม่ก็ดีใจลูกเอ้ย่เออดีมกดีใจนำ
แม น
ว่าเฮาฮักแพงกันกับยายจร
เออเขาหักแพง
แม่น
แบบนี้
กันลูกเอ้ยเออ
เลย
ไปคุณกินป่ามาพี่กินเขา
เออเออ
มีหยังกับแบ่งกันกิน
เออมีหยังก็แบ่งกันกิน
หน่อย
แม่จ้ำมักพริกกับลูกก็จ้ำมักพริก
แม่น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 
แม่จ้ำเกลือกับลูกก็จ้ำเกลือลูกเอ้ย
แม่ นแม่นมีหยังก็กิน
แต่ได้มาได้บ่แม่นว่าสิแต่เดี๋ยวนี้ได้ลูกเอ้ยแม่นั่นเออแต่ได้มา
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่แม่นว่าสิหากะเฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้
อื
พี่น้องพี่นงมาหรือว่าบ้านใดบ้านใดมาก็กันเข้ามาแวะมาเช่ากันย่อข้าวย่อน้ำเขา
ม อื
เออบ่แม่นสิแต่เดี๋ยวนี้ได้ลูกเอ้ยแม่นแต่ได้มา
ม อืม ตั้งแต่ได้มาตั้งแต่ว่า
แม่เว้าความจริง
แม่ตู้ยังแบบ ได้ลูกยังบ่หลายกับเท่าปานนี้มาเนาะเรื่อยไปเรื่อยๆน้ำใจของแม่ตู้นี่
โดย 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 เออ โดย
งดงามน้ำใจดีอะนะทุกอย่างนี่โอ้ยดีสุดยอดอ่ะ
โดย สาธุ
ก็ถือว่าดีดีจุรีใจ
กับลูกชมเชยกับแม่ก็ชมเชยนำลูกเอ้ยเออ
ดีใจแม่ตู้เอ้ยเอฟ ซี เพิ่นก็ยังย่องยังย่อได้แม่ตู้เอ้ย
โดย โดย
คือแม่ตู้นี่เป็นคนที่ดีๆน้ำใจแบบว่า
โดย
เพื่อแผ่
โดย
อะนะ หลายๆเรื่องอะไรคือว่าอะไรทั้งบ่จ้อยก็ว่าบ่ค่อยเก่งปานใดดอกแต่ว่า
โดย
แต่ว่าเห็นแม่ตู้นี่ก็
<laughs>
ดีใจอะนะคือว่าแม่ตู้นี่
เออ โดยโดย
เห็น ว่า เอฟ ซี มาหรือว่ายูทูบเบอร์มานี่ก็แม่ตู้นี่ก็
โดยโดยโดย
ย่อข้าวย่อน้ำให้กินคันเพิ่นมีเพิ่นบ่มีก็
โดย โดย แจพริกแจเกลือก็มีลูกเอ้ยสั่งก็กิน
หยังก็กินน่ะนะหยังก็กินแม่น จำเกลือก็คำหนึ่งก็ดีใจเนาะแม่ตู้เนาะ
ก็กิน ก็ดีใจเออ
แม่นที่ว่าแม่ตู้แม่น
กันว่าลูกเจ้าบ่ยิกจักดีจะยมจักดีล่ะคือว่าลูกเต้าน่ะบ่อนหักพ่อหักแม
บท แม่่น
เด้อ
เห็นแม่ตู้พูดอย่างนี้ก็ปลื้มมันน่ะปลื้มปิติ
โดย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 
ปลื้มใจอ่ะเนี่ย
สวัสดีลูกเอ้ย
แม่ น
อ่าตัวเนาะ
อืม อืม
แม่น แม่ตู้ก็ดีใจเป็นคนที่ว่าใจกว้างใจขวาง
บ่กว้างนะเฮามาแต่ละรอบเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำถือว่าต้อง
แม่น
แม่ยอกย่องแม่ชนะบ่
เอ้ยบ่บ่นี่คือเว้าจากใจเนาะ
บ่ แม่นเว้าจากจิตจากใจ
อืม ได้โดยโดยโดย
ดีเลยในทางแม่ตู้นี่
โดย
ย่องยอเนาะ
โดย
เฮากัน นับถือนะกับแม่คนหนึ่งอ่ะที่ว่าลูกเต้าถึงว่าชี
โดย โดยสาธุลูกเอ้ย
เอาขออนุญาตติดไมค์ก่อนไหม
อันนั้นฮะ
อาตีแล้วลูกอ่ะ
มาติ้นให้เพิ่น
เจ้าติดบ่เป็นบ่
บ่เลว
โอ้โดยโดย
แม่คนบ้านนอก
ถามมีหยังเฮียวัดสิถามเพิ่นบ่แม่นหยัง
อย่าเด้อเฮ้ย
ถามเลยถามเลย
อ๋อ
เออ
ทางแม่ตู้พ่อตู้นี่ก็
อันนี้นอนเลยลูกอ่ะ
อายุหลายแล้วพ่อแม่ตู้
โดย
ประมาณจักปี
พ่อพ่อ แม่นี่หกสิบปลายแล้วลูกเอ้ย
โอ้หกสิบกว่าปีก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
อืม โดย
แบบว่านั่นแหละ
หกสิบแปดแล้วแหละลูก
โอ้
พ่อนั่นเจ็ดสิบหกพ่อฮะ
เจ็ดสิบหก
โดย
แม่นก็เฮา
หากพ่อก็เฮ็ดเวียกคือกันกับลูกกับเต้า
ออกกำลังกายแม่นเฮาออกกำลังกายก็ดีเป็นสิ่งที่ดีนะแม่ตู้บ่เจ็บบ่ไข้อะนะกัน
โดย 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 โดยพอแล้วก็อยู่บ่ได้เห็นนั่นเออจ้าตุตุบัติปรารถนาเด้อลูกเด้
สาธุให้แม่ตู้แข็งแรงอะนะ แม่น
อ
ก็ว่าเฮา
ชมความปากความเบ้าเจ้า
โดย
อืม
ออกกำลังกายเฮาก็มีเหือมีแฮงแบบว่าบ่ต้องแบบ
โดยโดย โดย
อ่อนๆแอ
เออ
บางคนเพิ่นบ่ออกกำลังกายแบบโอ้ยอ่อนๆแอๆน่ะนะคือแม่ตู้เคยเห็นนะแม่น
เออ แม่นั้น แม่นั้นบ่ได้ลูกเอ้ยลูกผ่านมาก็สิเห็นแล้วว่าแม่เฮ็ดเวียก
แม่น โดยโดยโดยเฮ็ดตลอดทางแม่ตู้แม่น
หมู่เฮ็ดหยังแม่ก็ลงเฮ็ดนำ โดย
แม่ตู้บ่เคยแบบว่า
เออ
สิว่าเออหับอย่างชั้นอย่างซี่บ่ถึงลูกสิบอกว่าเออแม่เอ้ยบ่เฮ็ดเด้ออย่างชั้นแม่ตู้ก็ยังแบบ
โดยโดยคือนั่นนี่แหละ โดยโดย เออ คือนั่นนี่แหละ
ก็ยังเฮ็ดคือเก่าอ่ะนะ
ลูกว่าแม่บ่นึงก็อย่าเด้อข่าวลูกลงลูกก้าแม่ขึ้นมาจะดำนาแม่ก็ข้างหม้อข้าวไว้ก็ย่างมานี่
แม่นโดยโดยโดย
โดยแม่
โดยเออ อะไรก็ย่านแต่เพิ่นบ่ได้กินบ่ได้ยากลูกห่ลาอันใดก็ได้
แม น
ยอมรับว่าทางด้านครอบครัวของแม่ตู้นี่จิตใจดีเนาะ
สาธุลูกเอ้ย
เอื้อแผ่แบบว่าเอื้อแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
โดย
เนาะแบบว่า โอ้ใจกว้างขวางเลยเฮากับ
โดย
จักสิว่าเนี่ยนะเฮาเว้าบ่ถือกันนะ
แม่แม่ ทางเฮาก็นับถือ
จิตใจเพิ่นนี่ น้ำใจเราดิ
ใจของเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนใจบุญใจกุศลน่ะนะแบบว่า
สาธุ สาธุเอ้ย
เพิ่นก็ทำบุญทำกุศลแต่ละมื้อแต่ละวันก็บ่เคยว่าบ่ลงบาตรลงหยังเนาะก็ลงไปใส่บาตรตลอด
ลง มีตลอด
แม่น
กันจังหันทันเพนกับแม่จอนเจ้าเช้านี่กับเพิ่นก็ลง
อืมสลับสับเปลี่ยนกันเนาะแบบว่าอันนั้นก็
เออโดยตอนแรง
เพิ่นพอได้ว่างก็เปลี่ยนกัน
ตอนเช้านั้น เออตอนเช้าน่ะเพิ่นลงอีกตอนแรงอีก
อืม
ที่อันบวัดเขามาทุกๆมื้อนี่แต่ว่าขออนุญาตถาม
โดย
แม่อายุจักปีแล้วแม่
หกสิบหกสิบแล้วก็ไม่ว่ากินลืม
หกสิบแปด
หกสิบแปดแล้ว
แต่ว่าแม่ก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ
ลูกเห็ดมันก็บอกคือคักคือแม่ลูกเอ้ยว่าว่าชีสไป
แม่นแม่น โดยโดย
พาลูกเห็ดพาลูกทำขันเจ้าขี้ข้านเขามันยังขี้ข้านลูก
แม่นคันบ่เฮา
โดย
พา
เป็นผู้นำแนวใดเพิ่นก็เฮ็ดนำอยู่แล้ว
เออ กับลูกเต้ากับเพิ่นก็บ่ได้เว้าดอกว่าแม่เอ้ยจะลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปะ มันบ่คักลูกเอ้ย
แม่นมาบ่คักคือเฮาเฮ็ดเองเนาะแม่นแม่นแม่น
เออมันบ่คักคือเฮา เอาพาเฮ็ด
แม่นอยู่ลูกเฮ็ดก็
เออ
คือบ่คือแบบว่า
เออ
เฮาอยู่ซื่อๆเห็นลูกเฮ็ดเฮาก็อยากเฮ็ดนำลูกนำเต้าหั่นนะ
เออ เออนั่นแหละจังว่าอยากเฮ็ดน้ำลูกน้ำเต้าลูกเอ้ย
โดย แม่นแม่ตู้แม่นแม่นเข้าใจ
โดย
แม่ตู้เว้านี่โอ้ยแบบว่าข่อยพูดเว้าบ่ออกเลยนะแบบมันต่ำจิตใจอะนะ
กันว่า
พ่อแม่ข่อยก็เคยเว้าแบบนี้อะนะแบบ
โดย
ข่อยเว้าบ่ออกเลย
บ่ตู้บ่ได้มีแม่บ่ใช่ลูกี
ม ข่อยมีพ่อมีแม่อยู่แต่เพิ่นก็สั่งสอนคือแม่ตู้เว้านี่แหละ
โดย เอ อ
ว่าบ่ให้เฮ็ด
เออ
แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่าอะนะ
ก็เฮ็ดคือเก่า
เพิ่นว่าลูกเฮ็ดก็
เออ
คือแบบว่า
เออเออ
แม่นอยู่ลูกก็เฮ็ดงามอยู่ก็บ่ได้ว่าตีลูกตีเต้ายังบ่
เออ บ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้ตีลูกก็ช้ำกันกับแม่เฮ็ด
แม่นก็ช้ำกันฮะ
หากอยากเฮ็ดที่ได้จ้ะ
ก็อยากเฮ็ดน่ะนะ
มันอยู่บ่ได้
แม่นเคยเคยเฮ็ดน่ะนะคนเคยเฮ็ดเคยทำอ่ะนะ
เออเฮาคนเคยเฮ็ดเออ เออ
คือว่า
อันนี้ยังว่าช้ำนี่ลูกเอ้ยบ่แม่นว่าเว้าควันลูก
แม่น
แต่แม่จรบ่ได้มาตะกี้โอ้ยแม่น่ะแฮงทุกข์แฮงยากได้หนึ่งเข้าได้เฮ็ดกินจังได้สารพัดจังได้
อืม
ดำไห้ดำนาเว้าขอโทษนำลูกลูกบ่ทันได้มาน่ะ
โดย โดย
เจ็ดโมงแลงแม่ยังบ่ได้ขึ้นลูกลูกก้ากับพ่อได้
อ๋อแม่ตู้บ่เจ็บออกเจ็บแอวเนี่ยบ่ว่าปอคามือ
ธรรมดาพอไปได้ลูก
โอ
ว่าสิเจ็บ้นั่นเจ็บนี่ก็ธรรมดา
โอ้ธรรมดาแบบว่า
เออ
บ่ได้กินยากินยาแบบว่าแมวย้ายมันแบบเจ็บแอวแบบ
อืม อืม
ธรรมดาเนาะอืมแบบว่าได้น้อยคุมื้อนี่น้อยหนึ่งคือว่าปวดหลังปวดแอวอย่างซั่นอย่างซี่คือข่อยก็บ่ฮู้คือกันแม่ตู้ความหมาย
ธรรมดา หากช้าถูกแม่จ้อยก็จ้อยชื่อๆลูกเอ้ยจ้อยบ่ได้เจ็บนั่นบ่ได้เจ็บนี่
อืมจ้อยแต่ว่าแข็งแรงเนาะพลังร่างกายเฮา
โดย จ้อยนั่นจ้อยได้มาแม่เป็นสาวก็จ้อยแม่ได้ผัวก็จ้อยเฒ่ามาก็จ้อย
อืม อืม
และ
คือเก่า
มานี่นี่ทางด้านแม่นี่ได้หยังสู่สร้างกิน
มันนี่นั่นปลา
อืม
ปลา
โดยคือนี่
ปลาหยังอะน่ะแม่
ปลาทู
โอ้
แล้วก็มกปลานิลก็ยังอยู่จงให้เพิ่นเลย
อืม อืม อืม
คืนนี้ก็ก้อยลูกเอ้ยข้างก้อยแล้วก็หัวมันต้มมาสู่เพิ่นกิน
อืม
ตอนเช้าน่ะก็มกปลาลูกเอ้ย
ถือว่า หมกปลานิลบ่
อืม
โดย
เป็น
อ๋อ
แล้วก็
แต่แซ่บได้เว้าจังซั่นนะ
โดย
เอ้าตอนนี้แม่จรเพิ่นไปทางใดซะตอนนี้
อันนี้ไปจอนกับลูกก้าอยู่
โอ้โลกา
โดย
เอ้าเราต้องขออนุญาตทางด้านแม่มาสละเสียเวลามีค่าที่แม่มา
เออเอาเลยว่าทำมาโลดลูก
แม่น
นั่งล้มน้ำเนาะ
แม่น
โดย
นั่งลมนั่งโอ้นั่งคุยนำกะ
เออเออ โดย
แม่ แม่ก็เสมือนแม่คนหนึ่งอะนะเพราะว่าเพิ่นเสียสละมาเว้ากับลูกกับเต้าจังได๋โอ้ยดีใจอะนะดีใจที่ว่า
เออ โดย โดยโดย เออ
พูดคุยหัวม่วนกันแบบว่ามีหยังก็ปรึกษากันคุยกันอะนะแม่ตู้ก็ดีใจอะนะ
โดย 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 โดย
ก็บ่ได้ว่าอันนั้นอย่างซั่นอย่างซี่เด้อคือแม่ตู้มัน
บ่แม่นว่าเออคือลูกนี่มานั่งมาเว้าน้ำเจ้าว่าเออลูกเอ้ยมึงนั่นอย่าไปได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่บ่เคยเว้าจักเทื่อลูกเอ้ยแม่
อื ม
แม่บ่เคยจมบ่แม่บ่เคยเว้าลูก
อื
ยามใดคือกันบ่แม่นว่าแต่เดี๋ยวนี้ได้ลูกเอ้ยแต่ได้มาแม่ก็บ่เคย
ม โดย โดยโดย
ลูกจะเฮ็ดก็เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดก็อย่า
ขอถามความรู้สึกของแม่นี่จักเล็กจักน้อยเด้อ
โดย
แม่ว่า แม่เห็น ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเขามามาแบบนี้เนาะแม่รู้สึกจังไดแม่
ฮู้จักแม่ดีพบแม่ดีใจลูกเอ้ยแม่นั่นบ่เคยฮู้เคยเห็นแม่ก็เห็น
อืม
เพิ่นช่วยเหลือเฮาสาธุ
ตั้งแต่ตั้งแต่แม่ตู้เป็นสาวนี่บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นหยัง
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยคิดบ่เคยผันแม่นบ่
บ่บ่เคยคิดบ่เคยผ่าน
อันนี้ก็ต้องอั่น
อืม
ยกความดีความชอบให้แม่จรเพราะว่าเพิ่นได้ทำความดีมาเนาะ
โดย โดย
แม่น
บ่เครียดบ่ร้ายไผได้
บ่ฮือบ่แม่นว่าเว้าแต่ว่ามันเดียวนี้ บ่เคยจักเทื่อเบิ่งไปนำลูกก็บ่แม่นสิลูกมันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือแดงก็บ่แม่นว่าเว้าควันลูกตามแม่เห็น
อืม อืม
แม่ตามที่เราเห็นคือกันเพิ่นก็
ไปรับจ้างทำงานลูกเอ้ย
บ่เคยเครียดบ่เคยร้ายไผจักเทื่อเนาะ
นั่นนี่ไปลูกก้าไปดำนามาหมู่ลูกว่าแม่เอ้ยเฮาบ่มีของกินก็ พาลูกมาซื้อ
อืมแหละชื่อแหละยังคณะมีเนาะอืม
ไปซื้อให้ลูกกิน โดย ก็เงินคำลูกว่าแม่เอ้ยเฮาบ่มีบัตรเติมโทรศัพท์เอาเงินให้ก็ตามมันโลดลูกว่าแม่นให้แม่เว้า
โอ้เออแม่นแม่นแม่นความเจ้าแม่ตู้แม่นความเจ้า
<coughs>
บ่บ่อะ
โดย
ข่อยคนหนึ่งข่อยก็อยู่
เออเออเออ
จุดกลางนี่ข่อยก็เริ่มตั้งแต่น้องแดงตั้งแต่
โดย
บ่มี
โดย
บ่ได้มีผู้ใดช่วยเขาก็เริ่มมาเท่าปานนี้
โดย อืม เออ
กับแม่จรนั่นข่อยก็
โดย
สนิทสนมกับเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าหยังก็ก็ดีใจนำเพิ่นที่ว่าสิ่งที่ว่าเพิ่นได้เพิ่นดีแม่น
โดย อ่ะคนอันนี้นะมัน แน่ไม่เบิ่งเงาเลย
แม่น
มันตะกี้มันปากบ่ได้ได้สิบกว่าปีพุ่นน่ะ
โอ้
เลือกไก่มันบ่ได้มีบ่มันปากละๆน่ะ
แล้วเราเป็นหยังอะน่ะ
เอาบ่จักเลือกไก่มันบ่ได้มีได้
โอ้เด้อไก่ชัน
โดย
แต่เรายังน้อย
โอ้
แล้วก็
แม่นบ่
โดยแล้วก็แม่พาไปหาบ้านไปหาบ้านนี่ลูกไปหาเบิ่งถอกเบิ่งเทียนแล้วก็เฮ็ดมันจะได้ปากได้ได้
อ๋อ
อืม
เห็นบ่มันปากลางเถื่อมันบ่ได้ออก
อืม
แม่น
เออ
ข้อยก็แปลกอยู่ ซุมื้อนี้เลาปากบ่ค่อยคอดปานใดเนาะ
บ่บ่ปากบ่คอดเลย
อ๋
อืม
เออไผจะว่ามันคนดีอีนี่
อแบบ
อื
แม่น
เออ
ม
ตามที่ข้อยได้สัมผัสเบิ่งเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่เคยเครียดเคยร้ายผู้ใดเดะ
โดย บ
บ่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 
่ลูกเอ้ยบ่เคยเว้า
เว้าไหนๆเพิ่นก็หัวยิ้มแบบแบบโอ้โหนับถือเลยน้ำใจนับถือนับถือ
เออ เออ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยความ
เอื้อยน้อง
แม่น
ดีนี่
คือกันแม่นบ่ลูก
แม่น
เอื้อยน้องคือกันบ่ได้เคยผิดบ่ได้เคยเลว
ทำดีที่ต้องได้ดีแม่นแล้วบ่บ่จ้อย
คือแม่เว้าแล้วกันเอื้อยน้องจมบอกผู้มามาจมมาเว้าน้ำมันนี่มันแบกเสียมไปหากินหาขุดหาเขี่ยผู้ขุดจิหล่อจุกจี้ผู้หาหน่อไม้หน่อตอกผู้
แม่น อื ม
ก็นี่ดีก็ข่าวมาเด้อลูกเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้อที่นี่ต่อไปนั่นให้เจ้าเป็นนุ่มโพคมใจให้พ่อให้แม่ลูกเด้อให้เจ้าเบิ่งเจ้าครัวพ่อแม่นี่แล้ว
แม่ผูกแขนให้บ่ นี่แหละพี่น้องทีมงานเราก็
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงจากชุ่มคุมเย็นเด้อลูกเด้อ
ได้ศรัทธาใน แม่ของแม่จรพี่น้องเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อไม่เจ็บไม่ไข้จะเกิดได้เอ้ยให้เต้นกระยันหันกระยองได้ที่นี่ต่อไปเลยอ่ะแม่เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละแม่ผูกแม่มัดอันนี้ลูกเด้อ
สาธุอื
สาธุใ
อ่ะ
ม
ห้มันให้ยืนเด้อลูกเด้
สาธุบุญค้ำนำ
แม่นแม
อ
ชูเด้
บุญ่ค้ำ
นถูก
อเนาะ
ชูเด้อ
เองเลย
ก็ให้ราบรื่นเนาะ
ลูกเด้อ
อยู่ดีมีแห้งแม่น
เด็ดนางไก่ร่ำให้ลื่นเด้อลูกเด้อ
แม่น
เงินคำกะไร อันเสียมาเช้าหาไล่เข้ามาแรงเด้อลูกเด้อให้ลั่งเข้าคู่มือเด้อลูกหลาเด้อคำแพง
สาธุสาธุ
สา
สาธุเด้อลูกเด้
โด
ธุเด้อ
อ
ย
เอาจังใดก็บ่เวียงชัยขอให้โชคให้มานเด้อ
เด้อ
แม่นเช่นกันเช่นกันเพื่อน
โชคมาก็จะไปหาเมียสองเมียสาม แม่ว่าเอานำได้ลูกเอ้ย
อยู่
ในบ่รถ
ไปใช่อีกวันนี้ว่ากันไปใช่เมื่อ
อืม
โอ้ค่ำแล้วก็สิเมื่อแล้วบัดนี้แม่
เลยเลย
อืม
มาใช่ตูมเจ้าลงโลก้านะแม่ไปลูกไปน้ำพ่อจะน้ำแม่จะไปลูกไป
บ่ว่าดอก
โอ้ยมันบาดเท้าน้องได้อุ้มไว้
เออมันบาดนั่งไหนลูกละแม่แม่
พาน้องหนีพาน้องไปไว้ เลย
อ่า
พาน้องแบบว่าน้อง
แม่ตู้ก็ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ส
แม
เด้อแม่
า
น
ตู้เด้อ
ธุลูกก็อยู่ดีมีแหงจากจุ่มกุมเย็นนะลูกเด้อ
โดยจังใดก็
สู้ๆ
ให้
ลูกนี่
เป็นกำลัง
เจริญเจริญขึ้น
หรือ
ใจให้
ไปเด้อลูกเด้
ว่าเป็นตัวแทนเอฟ
อที่เจ้าก็ได้ทุ
ซีเบิร์ดชูผู้ทุกคนก็
แม
ส
น
ขอชื่นชมในน้ำใจแต่ละมือเนาะ
าธุ เพื่อนผู้อยู่กับเพื่อนชุมเงินชุมคำมาก็ขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแหงเด้อลูกเด้อ
แม่นแต่ละมื้อแต่ละวันแม่ตู้เนี่ยโอ้ยน้ำใจนี่งดงามกว้างขวางคือว่า
เพื่อนก็ได้พักจุ่มคุมเย็นแต่นี่ต่อไปเด้อลูกเด้อให้เพื่อนเจริญเจริญขึ้นเมื่อหน้าเด้อลูกเด้
โน สาธุ
อ
โอ้ย
เป็นยังก็เมาบ่มันนี่น่ะ
สาธุสาธุ